สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนพี่น้อง พบพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซองน้องเดือนพี่น้อง อยู่บ้านหลังสีเขียวคือเก่าพี่น้องตอนแรงกะ น้องมันด่ามานำพี่น้องสบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุงงามๆด้วยลูก เอา เอาปวด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> บอกไปได้ลูก ว้าย ว้าน้องเยี่ยมกับน้องออนพี่น้องสายลุย แม่น้องดำกับมาพี่น้อง สายลุย
สบายดีพี่น้อง
สามคนพี่น้องสู่ใต้ เมียนก้องเขาใหญ่ <laughs>
สบายดีปะลุง
มาแบบแพ็คคู่เลยที่ละซองรถไทย
น้องเอียง
เกือบนอกเพราะว่า เอาอยู่ได้สินอก มันได้ยังวะ เกือบนอกนี่วะ
ตอนไหนกองผู้เดียววะ
ตามให้กล้องคนเดียวละตายพอดี ตอนนั้นเขาจ่อยโทษน
สาวจอยไปใช้สะ ว้ายบอกเก็บเลยลูกเก็บกินมิดเขาบ่จักลูก เก็บ รอบแรงพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนก็มา เอียงก็น้องเยี่ยม
สามคนสิบรอดเหรอ
สามคนสิบ่รอด เพื่อเอาน้องได้คอยได้คอยสิเปลี่ยน
เผื่อแตกเผื่อแฟน
รอบแรกไงพอน้องเดือนมานำพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนลงไปค้นขาวทั้งลุม
ไม่ให้ เปลี่ยนโต๊ะ
ถ้าแม่ก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยน้องเอาน้องดามานำกับน้องเดือน เอากะเอาน้องเดือนกับน้องดาอยู่เทิงพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนคน
ไปจากคนหนึ่ง ไปจากคน
ผู้หนึ่งลินกับน้องวินอยู่ผู้ว่าจะพาน้องเดือนมาเขาโรงเรียน มาแล้วโรงเรียนบ่ได้เขา สิปั่นเลยบ่มื้อนี่นะ
อืม
โอ้ สิได้เมื่อก่อนป้าแต่พอน้องเดือนไหว ให้พอน้องเดือนอยู่ปั่น อุ้ยร้อยก็อยากค้นตื่มเอาขี้แกบเขามาใส่อีก ย่านบ่ลายบ่ลูก จะย่านบ่ลาย ปะ ปะ ไปคนขี้แกบเขามาตื่มไหมผู้ย่านได้เขาบ่ลายลูกข่อย อาดผู้จะคือเป็นคนหูใช่ลูก ไอ้ขั้นขั้นลูกละ
มันจะมาอันนี้น้องกองเนาะ
เอาลม <coughs> เอาเหมือนเสียงรถไถขึ้นมาอีกที
ที่สิไหวเกิน
แล้วแล้วเลยบ่
ต้องแป้วอันยากันซี่มากินแน่นอนเนี่ยนี่ยามีแห้ง <laughs> สิสลบก่อน น้องเยี่ยมเหือปั้นว่าอาบน้ำ
ใจเย็นๆค่ะกดประทันแล้ว
คอยเฮ็ดคอยเฮ็ดไป บุกไล่เป็นลมนะมีผู้เฮ็ดต่อ <laughs> เป็นลมใจน้องดาวี่หายเสียเต้น <laughs> โหนถือเอาละเกิบนะลูกมันจะเหียเด้อ เฮ้ยถือเกิบผู้ใหญ่เกิบเสีย รอบที่สามพี่น้องเอ้ยคือสิแล้วเลยปีนี้ ปีหน้าจังหวะกันใหม่อีก ยังแต่หน้าไม่ทำมินจักสิไปเกี่ยวมือได้อีกเนาะ เจ้าสิลุยต่อปะจัก ไม่ต้องดำแล้วแล้วบ่
ยังส่งหนึ่ง
ยังถงหนึ่งว้าทุกคนจะได้เขาลายปะจักปีนี้ เห็ดจักถงปีนี้
สอง
เห็ดซองถงถงหนึ่งได้จักสอบแหละ
หกเจ็ดสิบนี่แหละ
โอ้ละหกเจ็ดสิบ อุ้ย เอา
มันส่งมาใหญ่
อย่าได้น้องเยี่ยมจะพาไปล่มได้ป้ามิดประทานมา
ฮ้อนไปดูแม่
เหือ เจ้าบัวว่าฮ้อนกระเสือละเหือเจ้าจนว่า
ไปมันเสีย
ป้ามิดคันเบิ่งคลิปนี่มาด่วนมาให้กำลังใจด่วน น้องเยี่ยมจะเป็นลมเลย
ลงมาหันใจเด้อ
เอา เพิ่นผู้อ้ายนะก็ไปปัดออกเพิ่นผู้น้องก็ฮุบเขา โอ้ย ป้าดพี่น้องเอ้ย เพิ่แป๊บเดียวทั้งนี้คนแล้วเรียบร้อยเลย สายด่วนสายลอยอะไรนี่
สบายดีปะลุง
แล้วก็แดดแห้ง
นะ
แดดแห้งกดเก่า
แห่งคำแห่งแดดเพราะว่า ว้าย เราอยากขับรถบ่ลูก เฮ้ยเราอยากขับรถ
เออ
ว้ายบ่ไปเลยลูก รถจะเหยียบอีย้อย
เป็นอะไรจะเขาคิดแค่นี้เลย
น้องออนกับน้องเยี่ยมสูตายพี่น้องเอ้ย ไอ้น้ำนะลูก มาพี่มา
จากลาย
ทางนี้ลงทางนี้บ่บัดนี้ คือบ่ปูแพ้ตังลงไปเถา
แม่ตั้งไว้ปุ๊ก
บ่เอาตัวนี้มาห้องบ่ได้บ่
เอานำมาสิปั่นเมื่อนี้
มาห้องอยู่ที่นะ
จากโหลดเขาที่มาหรือบ่ นัดบ่ายโมงนะสองโมงครึ่งเลยนี่
มืดอยู่ละ
เยี่ยม
มันบ่มีผาแยงบ่
นี่พอเห็นอันเดียว
โอ้
กับตัวนี้
ไปไป วันไหนพออีเดือนมาแลนเมื่อเอาอยู่เฮือนเนาะ เอาไปตังมาปู
ขออยู่ได้
แล้วยังว่าเขาก็ใส่ที่แรก
ล้นเลย
ขอแย่งเนาะ
หักหล่นเนาะ
นะเขากองเลยนะ
อ๋อ
มันโคก
แล้ว แล้วให้หน้าน่ะ
ลง
บ้านเขาพันอุบล
ก้องอยู่แล้ว
ยังไรอยู่ไหมเท้า
เกิดกล่อง
อืม
สบายดีพี่น้อง พี่ลุงกับประมาณรถหนึ่งนี้เนาะ
เออพ่ออีดอกซะ
พ่ออีดองเขาลงไปเอากระเบิด
โตเกียวมื้อนี่ก็มัดได้น้ำเลย
บ่ได้หมัดประน้ำและหมัดเลย
มาแล้วเลย
เอาหักลงไป
เออ
อยู่หลุมนะ ไม่นะหมัดแล้วแล้ว
บ่ได้ทุ่งมือพออีดอยซ้ำ
อันนั้น เออก็เห็นว่ามัดเลยมันบ่
แม่
เออ
คนอาอาลงเนาะ
เต็มน้อยๆเลย อ่ะคือจะพี่เด้เนาะคือจะขับคือจะคก
พอลูกโคกก็พอน้องอายพี่น้องไอ้สูตายทางนั้นก็ บ่ได้หยุดเลย
เอาสวัสดีพี่น้องเนาะ
กินข้าวบ่ทันผักก่อนพากันติดโหลดไทยไปเลย
ให้ย่อยต้นเฮ็ดวีอะ
อ๋อคำมาผมบางทียันฝนตกเขาตรงหมดที่ยันยากนะ รอผู้ใดเนาะ
แม่น แล้วไว้ได้พักผ่อนไว้ใครได้เนาะ
ถึงมา
ใครก็เร่งบรรทาย
เขา เต็มละให้หน้าอยู่ห้วยกันนี่ บางหอพียังแค่นี้มันฝนตกมาครับพอได้เอาแนวพุทธแนวบ้างแหน่ ก็เผื่อไว้นี่แหละ
ก็ได้ปั่นเมื่อนี้นั้นใช้พอลองเดือนอยู่
แม่ขันหลุดเข้ามา นัดก็บ่ายโมง
อืม
สุดก่อนนะก็ แต่เที่ยงค่ะ
อืม
จนหกโมงอยู่
<laughs> คิวลาย
ช่วงเก๊กแล้วเขาปั่น
ใครก็ แม่น
เขาเกี่ยวเขาร้ายได้สว
ช่วยกันบ่พ่อเฒ่า ฮะ เจ้าเบิดนี่สิได้จักศอก
เขาได้เขาได้
ใส่
อ่ะมีถ้วยกัน
เบิดนี่
อืม
เข่านะ
คุยกัน
บ่ต่ำขนาด ตีไว้อันเจ็ดสิบสอบเลย
เจ็ดสิบ
โดย
ซอยคิดสิ
ชิ้นก็ชิ้นก็ว่าเจ็ดสิบชิ้นก็เฮานี่ห้วยเก้าสิบบ่อยู่
ตีต่ำมาได้นี่ พอพอคานี่วัน
เฮาก็ไปถ่ายดิเบอร์เดียวกัน
เฮาน่ะว่าเก้าสิบแบบ
ให้คิดว่าเก้าสิบ
หากเข้า
ข่าวเฮาข่าวตัดกล้องสมียังได้เก้าสิบ
เจ็ดสิบนี่ที่ไว้ก่อนเนี่ยต่ำๆไว้ก่อนนี่
อันนี้เขาเกี่ยวได้หวนบ่โป
อันอันจักแล้วอันหมากมันสิ
หากที่ถ้าคาดเบิ่งว่าซ่าน ซึ่งภูขาหมัดเบิ่งเขานี่ว่าห้อยวะ ว่าสมควรอยู่ได้ว่าเขา
เอาเราก็
พอลูกโคกได้เท่าไหร่
เอาเราประมาณเราอีกแล้วว่ะ
คอยนะ แปดสิบกว่าไอ้เถิด
อืม
สิบ
เก้าสิบคนละ
ผู้หนึ่งว่าเจ็ดสิบผู้หนึ่งว่าแปดสิบไป
เพราะว่า
แม่เฒ่ากับเฮาว่าเก้าสิบแม่น้องดำว่าร้อย
มันก็เอาหลาย
แห่งก็เอาลายพี่น้อง
แปดสิบขึ้นเพราะ
โดย ลงยังก็ลงลง ข้าวบริเก้แล้วเหรอ
พอหมาเขามันกันน่ะอยู่เนาะ
โดย
โอ้ลูกบ่เข้าเด้อลูก
ตำไว้ก่อนตีไว้ก่อนแล้วเจ็ดสิบนะตำไว้ก่อน
แหมได้ละ
เจ็ดสิบตีไว้ก่อนแล้วเจ็ดสิบนะ
หมวกปรับ
พ่อวางหลุมก็ได้เยี่ยมแบบบ่อนั้นมันเป็นสัตว์ สิเบิดนะ
อะไรพี่น้องคลิปนึกเสียลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้
เขานี่ขาในเรื่องนี้ ยังได้อยู่ เจ็ดสิบสอบแล้ว
อ